กินแม่เลยครับ นี่ครับแม่มิมครับ โอ้ยสุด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  โอ้โห สุดยอดบรรกัดกา <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่ผมพีโตซีดนะครับ นี้ก็มาหาเลาะมิ้มนะครับกับ พันโอครับผมเจอแล้วครับรังหนึ่งอยู่ในกอไผ่กอนี้นะครับ ก็ เลาะมาเรื่อยๆครับตามมันทางครับ มาเข้ามาดูครับ อยู่ในกอไผ่กอนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันชัดๆนะครับอ๋อ ก็อีกเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อนกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้สักกี่รังนะครับโอ้โหแสงเยอะจัด นี่นะครับทุกคน ก็ไม่ใหญ่มาก รังเพิ่งสร้างนะครับ เดี๋ยวขอตัดเลยนะครับผม รวด หัวน้ำสวยนะพี่น้องครับรังไม่รังรังอ่อนนะครับแต่ว่าหัวน้ำโคตรสุดเลย ตัดคอนเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่โคตรในนะครับพี่น้องรังนี้ กรรไกรตัดกิ่งเข้าไม่ถึงนะประเด็น ค้อนใหญ่ด้วย โอ้โหหัวน้ำ หัวน้ำบักคักคักคักเลยว่ะ เชี่ย ออกยังไงเนี่ย เอียมีกิ่งสอดด้วยเนี่ย ออกยังไงเลยมีกิ่งสอดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กิ่งสอดร้อยเปอร์เซ็นต์หัวน้ำขาดเลยพี่น้องครับ เสียดายด้วยว่ะขาดไปครึ่งใหญ่หนึ่งเลย นะครับพี่น้องครับ แจ่มๆเลยครับหัวน้ำครับ โอ้นางฟ้า ไปขอขอขอไปทำรังใหม่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับหัวสวยๆเลยครับพี่น้องครับ คักคักคักหัวเนี่ยสุดยอด น้ำหวานเหลียงอาราม เออที่ว่าสุดแล้วแถวบ้านผมนะครับไป เจอแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ในหันด้วยครับผม เอ้โฟกัสดีลูก
เอาไปดิ
นี่นะครับผม
เอาไปดิ
เนี่ยครับ ชัดแจ๋วครับ ลัดหวยมากครับทางหวยขาดครับ ลัดหวยมาทางหวยขาดเบิด
เอาไปดิ
อย่างเอาไปในกระเป๋า มาบ้าโอครับ หัวก็ได้ห้างเดียวครับต้นมือซาวครับ ลัดหวยมาเบิ้งหวยกับไม่น้ำครับ โคตรแห้งแล้ง ไปครับ เดี๋ยวขอตัด แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเอาเอาออกมาให้เบิ้งเด้อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับมื้อนี้ก็บ่เป็นตาหมานดอกผม ห้างหน่อยๆนึงห้างเนี่ย หายาก ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทางบักโดนครับนึกว่าจะรังใหญ่นะครับดูนะครับดูใกล้ๆครับ
แม่งเอ้ย
มีแต่ไอ้เกสรนะครับ
เกสรมัน
กัดเลยครับ กินแมงเลยครับ
หวานหน่อย
ครับพี่น้องครับ คันเขียวพอครับถางประมาณครึ่งชั่วโมงครับอันนี้บริตัวเลยครับ เจอแล้วนะครับพี่น้องครับ พอแล้วครับยุหันครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใช่ละ นี่ครับนี่ครับ กลางจอนะครับพี่น้องครับ ทางแม่นะครับขับมาเจอนะครับ มาไม่ไกลนะครับ เริ่มมีกำลังใจแล้วครับผม พอที่ผ่านมาอยู่ประมาณนั้นครับ เริ่มมีกำลังใจแล้วครับ จัดครับพานอู <laughs> เดี๋ยวขอตัดเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
ตัวตาถอยปูน
ลมควรนะครับพี่น้องครับ บักบวบ
ออกแล้วออกแล้ว
นะครับผม ไม่โฟกัสนะ
โอ้ น้ำหวานสุดยอด
จีน้ำมันสุดยอด สีเลย พานโอวาสุดยอดครับ ตั้งบนใหญ่ครับผม
หาว่าไงครับ นี่น้ำหวานครับ
ป้อนเข้าไป โอ้น้ำมันอัดครับผม
อาจุนปูแล้วครับ
น้ำมันอัดครับผมอยู่กลางจอเลยนะครับ ไป
ที่หวานหน่อย
นี่นะครับผมพี่น้องครับ โอ้ย พอแต่ห้างหน่อยๆครับผมบ้านผมบ่มีห้างใหญ่คือเพิ่นเด้อ มากระไดถึกใจก็แช่ครับตัดก่อนครับ เพราะเป็นการเสียเวลา สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดบดากัดกา <laughs> ข่อยมาพอข่อยก็เอาเลยแล้วข่อยบ่ถิ่มไว้เลยเนี่ย เอ้ยอย่าโฟกัสคนเด้อ มุนมาแล้วตอนเนี้ย ไปครับผม ติดตามห้างต่อไปครับได้แต่ห้างน้อยๆบ้านผมอ่ะ บ่มีห้างใหญ่ดอก เอ้ยได้ปะ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ
สายลุยมาคุยเสียเวลาเนาะ
ลุยมาจนว่ามาหอดทางดีครับ บูมาแบบว่าทางแบบว่า มีหัว กั้นนะครับ บูมามีหัวกั้นจนว่า ม้างหัวเพิ่นออก ปัจจุบันครับมาพอมีมห้างใหญ่ครับ สมกับบูมาอยู่ครับผม ใช่ล่ะ นะครับดำๆอยู่กลางจอด้วยครับ สุดยอดอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ โอ้ยลาคักลาเนี่ย เบิ่งมันนี่ได้ติล่ะ เราก็ได้ซ้ำนี่หนึ่งครับ เออ ไปครับขออนุญาตตัดทางนี้ก่อน
เหนื่อยมากครับท่านผู้ชม ดู
เออ มึงครับว่าแม่นสิได้หั่งยังไง หัวก็เห็ดครับ เออ ล่า ฝนใหญ่ตกแล้วครับ โอ้ยเอาเอา ฝนใหญ่ตกแล้วครับ ฟ้าห้องบางแห้งนะครับเดี๋ยวขอไปต่อก่อนครับผม ไป
อยู่เร็วเลยครับ
น้องครับเจออีกแล้วนะครับพี่น้องครับ เกือบไม่ลงมาดูนะครับ เดี๋ยวผมหามุมให้ดูนะครับ นะครับพี่น้องครับ นะครับอยู่กลางจอนะครับ มุมมันไม่ค่อยชัดครับ อยู่กลางจอนะครับ ลายๆสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยนะครับผม เออพี่น้องเอ้ย
น่ะ
สุดสุดสุดนิ่ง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  ครับหัวน้ำครับ สุดครับ ลาครับพี่น้องเอ้ย สดสดครับหัวลงมาเลยครับ สดสดครับผม นี่ครับแม่มิมครับ สดสดครับผม ไป เป็นไง
ค่ะ ไปไป
ลายลีนะครับอย่าขันย่ามสื่อกันกับยาสตอร่องด้วยครับ ถือว่ามันหายากอีหลีครับผม ไปครับ ตามร่างต่อไป น้องครับเลาะมาตามทางนะครับสกูพีไอตัวแรงเหมือนเดิม เจอแล้วนะครับพี่น้องหังบักใหญ่เลยหังนี่ สับจุ่มกุ้มเลยผมบอกตรงๆนี่ใหญ่จริง นี่ นี่ เบิ่งหัวน้ำจีล่ะ สวดจุ่มกุ้ม เดี๋ยวขอถางตัดแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน ได้แล้วครับพี่น้องครับ เออ สุดยอด เพิ่งเจอปีนี้ เฮ้ยคัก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 สุดยอดเลยครับผม เขย่าเลยครับ หัวน้ำบ้านผมเป็นอย่างบ่รู้นะเบิ่งมาขามันอัดมันก็อัดบ่งามครับผม คัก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 หังเนี่ย สุดยอดครับ โอ้ยสุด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  พึ่งพ่อพึ่งพ่อ ไปครับเก็บตามร่างต่อไปครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไป